สวัสดีค่ะ อยู่กับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก อุณหภูมิวันนี้นะคะ 20 องศา แต่ฟังเสียงลมค่ะ พี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ ดอกมโนเลียของคุณแม่น้องข้าวก็บานนะคะ ไม่ใช่ของคุณแม่น้องข้าวนะคะ เป็นคุณปู่คุณย่าปลูกไว้ <laughs> ก็พูดซะแบบคุณปู่คุณย่าปลูกไว้ค่ะ ตอนนี้คุณแม่น้องข้าวมาอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองค่ะ นี่สวยแบบนี้เดี๋ยวเขาบานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากลางคืนน่ะติดหนาว กลางคืนติดหนาวแล้ว เขาก็จะดำ เขาก็จะไม่สวยค่ะ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะมีหนาวมาไหมในเดือนนี้กับเดือนหน้านะคะ นี่ ตอนนี้เขาก็เบ่งบานกันออกมานะคะ คือแตกอะ เรียกว่าอะไรเนาะ เนี่ย แบบเนี้ยค่ะ เนี่ย แตกออกมาจากปลอกของเขานะคะ เนี่ย โผล่ออกมา อันนี้ต้นนี้ก็จะเป็นสีชมพู สีชมพูขาวนะคะ ปีนี้เราจะเก็บดอกเขามาทำน้ำดอกมโนเลียแบบที่พี่ YouTube แชร์กันนะคะ พี่แขกนะคะ พี่แขกแชร์ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นต้นญี่ปุ่นที่ชื่อว่าอะไรนอ ปีที่แล้วจะให้ดูนะคะ เป็นตระกูลเดียวกับที่มันอยู่บนดิน แต่ว่าอันนี้มันเป็นต้นไต่แบบนี้นะคะ ชื่ออะไรตอนนี้นึกไม่ออก เดี๋ยวเราไปขับรถด้วยกันนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า วันนี้จะพาพี่น้องไปขับรถค่ะ เอามาดูต้นมโนเลียอีกต้นหนึ่งนี่จ้ะ ต้นนี้ดูสิคะเนี่ย ใบเขาเริ่มออกแล้วอ่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ใบโผล่ออกมาแล้วเนี่ยค่ะ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย ประหลาดมากเลย คือจริงๆแล้วคือดอกเขาต้องร่วงไปก่อน ก่อนที่จะมีใบนะ ตอนนี้คือมาพร้อมกันเลยเนี่ยค่ะ ทั้งใบทั้งดอก นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ย ทั้งใบทั้งดอกก็มาแล้วเนี่ย สภาพอากาศเปลี่ยนนะคะ ต้นไม้ดอกไม้คือแบบงงกันไปหมดเลยจ้า นี่ งงงงงง คือแบบไม่รู้จะเอาอะไรยังไงแน่นอนนะคะ คือถ้าสมมุติว่าเขาติดหนาวก็คือดำร่วงไปเลยค่ะ พี่น้องจ๋า ดูสิคะ โอ้โห ไป เราไปขับรถกันดีกว่า ไปขับรถด้วยกันนะคะ หัดขับรถจ้ะ สวัสดีค่ะ เรามาหัดขับรถไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ขับอยู่ที่ฟาร์มนะคะ ที่บ้าน เกียร์ว่างอยู่ค่ะ ตอนนี้ค่ะ ก็เหยียบคลัตช์ลงไปนะคะ เปิด ใส่เกียร์ 1 นะคะ พอดีไม่ได้ใส่เบรกมือค่ะ ตอนนี้เราจะถอยค่ะ ใส่เกียร์ถอยก่อนค่ะ โอ้ย พอดีกับเพื่อนบ้านมานะคะ ใส่เกียร์ถอย เสร็จแล้วก็จะถอยทางด้านขวาค่ะ ใส่เกียร์ 1 ค่ะ เดินหน้าจ้ะ ค่อยๆ ปล่อยคลัตช์นะคะ คลัตช์ ก็ ตรงนี้ <laughs> ไม่มีใครนะคะ ก็มองข้างหลังก็มองไม่เห็นฝุ่นเยอะมากเลย เหยียบคันเร่งด้วยนะคะ เพิ่มคันเร่ง พอคันเร่งขึ้นมาระหว่างที่เลข 2 กับเลข 3 นะคะ ก็เปลี่ยนเกียร์เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ 2 ค่ะ <laughs> เก่งมากเลยนะคะ โอ้ยขับไม่เก่ง ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวที่ฟาร์มแปลงข้างหน้านะคะ เปิดไฟเลี้ยวไว้มองกระจกหลังมองข้างหลังค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ 1 นะคะ ค่อยๆเบรกด้วยจ้า มองอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่มีใคร เราก็เลี้ยวค่ะ เลี้ยวขวา เลี้ยวสุด แทบจะสุดพวงมาลัยเลยนะคะ เสร็จแล้ว ก็มองซ้ายมองขวาอีกรอบ เลี้ยวขวาด้านนี้ค่ะ อุ๊ย <laughs> ช้านะคะ ช้า <laughs> อ้าย ค่ะ แล้วก็ เปลี่ยนเกียร์อีกนะคะ เป็นเกียร์ 2 ค่ะ ขับระหว่างหมู่บ้านก็ใช้ความเร็ว 50 เปลี่ยนเป็นเกียร์ 3 ค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็จะใกล้ที่จอดนะคะ เราก็เปลี่ยนเกียร์ 2 อีกรอบหนึ่งค่ะ มองซ้ายมองขวา เปิดไฟเลี้ยว ตอนนี้เราจะจอดอีกที่หนึ่งคือ ปุ๊บ ดับจ้ะ <laughs> ตอนนี้ดับแล้วก็อยู่ที่เกียร์ว่างปิดนะคะ พอดีไม่ได้เหยียบคันเร่งแรงค่ะ เดินหน้า ตอนนี้เราก็แตะเบรกนิดหน่อยนะคะ ปล่อยคลัตช์มาครึ่งทางค่ะ พอได้จังหวะปั๊บเราก็เหยียบคันเร่งค่ะ ปล่อยคลัตช์ค่อยๆปล่อยนะคะ แล้วเรามาจอดตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วก็เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกนะคะ พอดีพื้นราบก็ไม่ต้องแตะเบรกอะไรมากมาย ก็แตะนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้เราก็จะต้องถอยหลัง เราถอยหลังที่ขวานะคะ เราถอยตรงไปก่อนค่ะ แล้วเราค่อยถอยขวาค่ะ ค่อยๆใส่เกียร์ถอยเรียบร้อยแล้ว ค่อยๆปล่อยคลัตช์ค่ะ แล้วก็มองไปนะคะ เราไม่ให้ถอยหลังพุ่ง เราก็ค่อยๆคลัตช์มาไม่ถึงครึ่งทาง ค่อยๆปล่อยค่ะ จากนั้นเราก็มองตรงนี้แล้วก็คิดว่าตรงนี้แหละเหมาะแล้วล่ะ เราก็เลี้ยวถอยขวาเลี้ยวนะคะ อันนี้อุ๊บ เราเจอต้นไม้นะคะ คือเอาปักไว้ เพื่อที่จะแบบไว้ตัวเองเวลาถอยเข้าโบเซอร์ค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่าซองถอย จะเรียกว่าโบเซอร์นะคะ ต่อไปก็คือจะออกไปข้างหน้าค่ะ ก็จะเมื่อกี้เกียร์ถอยอยู่ก็เปลี่ยนมาเป็นเกียร์หนึ่งค่ะ แล้วก็เดินหน้าหักพวงมาลัยนะคะ มองซ้ายมองกระจกหลังก่อนค่ะ มองข้างหลังไม่มีใครค่ะ ก็คือเราคนเดียวแต่ว่าเราต้องฝึกนะคะ แล้วก็หมุน เลี้ยวค่ะ เลี้ยว เหยียบคันเร่งด้วยนะคะ พอดีพื้นที่มันเป็นพื้นที่ไหลๆนิดหน่อยค่ะ ถ้าไม่เหยียบคันเร่งปล่อยให้มันไหลมา มันก็จะดับค่ะ เครื่องดับ เหมือนเดิมค่ะ ความเร็วมาที่ 2-3 ใส่เกียร์ 2 ค่ะ แล้วก็เร่งไป แล้วก็ความเร็วขึ้นมา 2-3 อีกทีนึงก็ใส่เกียร์ 3 ระหว่างเมืองนะคะ นี้เราก็ต่อไปมาเริ่มใหม่นะคะ ก็เหยียบคลัตช์ลงไป เหยียบเบรกด้วย เพราะว่าพื้นที่มันไม่ใช่พื้นที่ราบค่ะ ตอนนี้ก็ใส่เกียร์ถอยนะคะ เมื่อกี้เป็นเกียร์ว่างอยู่ ก็ใส่เกียร์ถอย มองซ้ายมองขวา เราจะถอยยาวค่ะ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ มองข้างหลังดูนะคะ โอเค ไม่มีใครค่ะ ก็ถนนเป็นของเรา มองกระจกตรงนู้น โอเคอยู่นะคะ ปล่อยไป ค่อยๆปล่อยค่ะ ค่อยๆปล่อยนะคะ ก็โอเคค่ะ ตอนนี้เราจะเลี้ยวขวาค่ะ พอเรามาพ้นแล้วเลี้ยวขวาค่ะ แล้วก็ถ้าเราปล่อยคลัตช์เร็วนะคะ เราจะพุ่งค่ะ ตอนนี้เราก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนะคะ เปิดไฟเลี้ยวด้วยค่ะ มองด้านนู้นไม่มีใครค่ะ มองด้านนี้ก็ไม่มีใคร ค่อยๆปล่อยนะคะ เสร็จแล้วก็มองกระจก เดี๋ยวนะคะ ใส่เกียร์ถอยก่อนพอดี มันหัก โอเค เดินหน้าค่ะ ตอนนี้เราก็เร่งความเร็วได้เลยนะคะ พร้อมกับใส่เป็นเกียร์ 2 ค่ะ <laughs> ไปด้วยกันนะคะพี่น้องจ๋า <laughs> ตอนนี้ก็เกียร์ 3 ยังขับไม่เก่งนะคะ อันนี้ไม่ได้ออกถนนเฉพาะเนี่ยครึ่งกิโลตรงนี้เองค่ะ จากเกียร์ 3 แล้วก็ปรับมาเป็นเกียร์ 2 ค่ะ แล้วก็ค่อยๆ ตอนนี้เราจะเข้าซอง แล้วก็มองซ้ายมองขวาไม่มีใครนะคะ เราค่อนข้างขับเร็วมาก <laughs> อันนี้เราจะถอยซ้ายนะคะ ถอยออกไปอีกรอบหนึ่งค่ะ ถอยซ้าย ค่อยๆถอยค่ะ ถอย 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 ถอยซ้าย โอเค หักกลับมาพวงมาลัยขับมาให้หมดนะคะ เดินหน้าขวาค่ะ เดินหน้าตรงไปค่ะ มองไม่มีใครนะคะ ต้องมองกระจกหน้ากระจกหลังกระจกข้าง ไปโลด เหมือนเดิมนะคะ คนที่ขับเก่งแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องมาหัดนะคะ <laughs> อันนี้คุณแม่น้องข้าวยังแบบว่าขับมางูมางาหลาอยู่เลยจ้า ตอนนี้เราก็จะมาเกียร์ 1นะคะ เกียร์ 1เสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนทิศทางการเลี้ยว อันนี้การกลับรถค่ะ ค่อนข้างเร็วนะคะ ทิศทางการกลับรถไม่มีรถค่ะ โอเค ไปโลดจ้า ก็ความเร็วนะคะในหมู่บ้านเนี่ยก็ต้องขับประมาณ 50 ค่ะ ขับที่ 50 ยกเว้นแต่เขาจะมีความเร็วแจ้งบางโซนนี้ก็ 30 บางโซนคือ 40 นะคะ อันนี้ก็คือเราก็ต้อง ดูตาม ป้ายจราจรค่ะ ว่าเขากำหนดไว้เท่าไหร่ แต่พอออกนอกเมืองปั๊บที่เป็นถนนระหว่างเมือง ก็จะประมาณ ไม่ใช่ประมาณพูดประมาณไม่ได้ค่ะ 80 ค่ะ 80 แต่บางโซนเขาก็จะตั้งไว้อยู่ที่ 70 นะคะ 80 ถ้าเป็นซูเปอร์ไฮเวย์ก็คือ ไม่เกิน 130 ค่ะ สูงสุด 130 ไปด้วยกันจ้า พรุ่งนี้เช้าจะไปขับกับครูนะคะ ก็เลยต้องมาหัดขับตรงนี้ เดี๋ยวเราขับไปด้วยกันอีกรอบนึงนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือเกียร์ว่างอยู่ค่ะ เหยียบคลัตช์ ตอนนี้เราก็จะใส่เกียร์ถอยนะคะ มองข้างหลังมองไม่ค่อยมีใคร ไม่มีใครนะคะ เกียร์ถอยค่ะ เกียร์ถอยเสร็จแล้วก็หักพวงมาลัยคืนมา <laughs> โอ้ยพี่น้องจ๋าจะรอดไหมคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่านหนังสือกันต่อนะคะ อันนี้เกียร์3จ้า เราก็เปลี่ยนมาเป็นเกียร์2เสร็จแล้วเราจะเลี้ยวไม่มีใครนะคะ นี่เราเลี้ยวด้วยเกียร์2นะคะ ไวมากเลยแหละ เกียร์3นะคะ เปลี่ยนมาเป็นเกียร์3แล้ว <laughs> ตอนนี้เราก็จะเกียร์2นะคะ เสร็จแล้วก็เกียร์1ค่ะ เลี้ยวขวา จอดจ้า ถอย เกียร์ถอยนะคะ เราถอยซ้ายค่ะ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ถอยซ้าย หยิบหมดเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็เดินหน้าค่ะ เดินหน้ามอง นี้เราจะเลี้ยวตรงนี้นะคะ เลี้ยวก่อน นี่เราไม่ได้ใส่เกียร์หนึ่งนะคะ เราก็เปลี่ยนมาเป็นเกียร์หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าบ้านกันแล้วจ้า ก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาเป็นกำลังใจขับรถด้วยกันนะคะ พรุ่งนี้จะไปขับรถกับครูแต่เช้าเลยจ้า อาจจะได้ขึ้นซูเปอร์ไฮเวย์มอเตอร์เวย์นะคะ ที่นี่เรียกว่ามอเตอร์เวย์ ก็ยังไม่รู้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ไปเข้าบ้านนะคะ นี้แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่งค่ะ เพราะว่าเราใกล้จะถึงที่จอดแล้ว ตอนนี้ก็เหยียบคลัตช์ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะคะ ปล่อยไปไหลไปเท่านั้นเองค่ะ ก็ค่อยๆเลี้ยว เพื่อที่จะจอดไม่ให้แล้วก็หัก อาจจะออกไปอยู่ข้างนอกซะหน่อยหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวให้คุณพ่อบ้านเข้ามาจัดการ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มีความสุขทุกคนนะคะ